สร้างในการสั่นสะเทือนด้วยความรัก สวัสดีที่รักของเรา พวกเราอาร์คทูเรียน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดี ที่มีโอกาสแบ่งปันข้อความของเราอีกครั้ง ความเข้าใจและความรักกับคุณทุกคน ดังที่คุณอาจทราบ เราเป็นพี่น้องในความสว่างของคุณ ในหลายๆด้าน เราเองก็ไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่ แม้บางทีเมื่อมองด้วยตาเปล่า คุณจะเห็นและรับรู้ว่าเราค่อนข้างแตกต่าง เราอยากจะพูดสั้นๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เราอาร์คทูเรียนแบ่งปันกับมนุษยชาติ เราทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ของคุณมายาวนาน ในฐานะไกด์ ในฐานะสุนัขเฝ้าบ้าน เราทำหน้าที่เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน ให้กับมนุษยชาติมายาวนาน เช่นเดียวกับไกอาที่สวยงามของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าวิวัฒนาการของคุณสอดคล้องกับทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ รู้สึก และประสบการณ์ เพื่อให้กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์นี้ สอดคล้องกับความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ แน่นอนว่ามีการแทรกแซงคำแนะนำโดยตรงจากเรา เมื่อรู้สึกว่าจำเป็น สรุปแล้วที่รัก เราทุกคนล้วนจุดประกายต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์เท่าเทียมกัน ความแตกต่างเพียงอย่างเดียว คือบางทีเราอาจจะก้าวไปอีกหน่อยในวิวัฒนาการของจิตสำนึกของเรา เราเคยประสบกับสิ่งที่มนุษย์กำลังประสบอยู่ขณะนี้นานมาแล้ว และด้วยเหตุนี้เราจึงยืนเคียงข้างคุณในฐานะผู้ปกครองที่รู้ดีว่าคุณกำลังประสบอะไรอยู่ เราเข้าใจถึงความแตกแยก ความเป็นขั้ว การตัดสิน ความกลัวที่มักจะแพร่หลายมากในอาณาจักรของคุณ และจากประสบการณ์ของคุณ เรามาที่นี่เพื่อเตือนคุณ คุณที่รัก คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกคุณหลายคนเคยเป็นพวกเรา พวกเราหลายคนเคยเป็นคุณ ขณะนี้เราอยู่ในขั้นตอนต่างๆของวิวัฒนาการ เรากำลังประสบ กับสิ่งที่แตกต่างออกไป แต่กระนั้นเราทุกคน ล้วนเป็นส่วนหนึ่ง ของกลุ่มแสงอันยิ่งใหญ่ สำแดงจากความรัก พวกเราอาร์คทูเรียน มาเพื่อเตือนคุณว่า ในหัวใจของคุณ คุณเป็นมากกว่าที่คุณให้เครดิตตัวเอง คุณเป็นแสงสว่าง คุณคือแสงสว่าง คุณมีความรักที่ยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับความคิดสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณสร้างด้วยความรัก แสดงว่า คุณสำแดงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในทางกลับกัน หากคุณสร้างโดยปราศจากความรัก สิ่งที่คุณแสดงออกก็สะท้อนถึงการไม่มีความรัก ด้วยเหตุนี้ เราจึงอยู่ที่นี่ เพื่อเตือนให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า และแสงสว่างภายในของคุณ จำไว้ว่าคุณเป็นใคร มาจากไหน ที่แหล่งกำเนิด คุณทั้งหมด มาจากแสง เพียงประสบกับความเป็นปัจเจก และระลึกว่า แม้ในฐานะปัจเจกแห่งแสงสว่าง คุณก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่กว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง ผูกพัน และผนึกด้วยความรัก สันติ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้ที่จะกลับไป แต่เช่นเดียวกับการเดินทางหลายๆครั้ง อาจมีบางครั้งที่เป็นหลุมเป็นบ่อ มีขึ้นมีลง มนุษยชาติได้รับประสบการณ์นี้ เราอยู่ที่นี่เพื่อรับประกันว่าการก้าวออกไป จะราบรื่น จะทำให้เป็นปกติ เมื่อคุณมีความชัดเจนมากขึ้น มีความคิดเรื่องความรัก สิ่งที่คุณต้องการสัมผัส และแสดงออกในชีวิตส่วนตัวของคุณ ตลอดจนสำหรับมนุษยชาติโดยรวม คุณจะประจักษ์และดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ใช้พลังสร้างสรรค์ของคุณ ดังนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องตระหนักถึงความคิดทั้งหมดของคุณ ความตั้งใจทั้งหมดของคุณ ความปรารถนาของคุณ และคำพูดของคุณ เพราะนี่คือสิ่งที่จักรวาลได้ยิน และในเวลานี้ พลังงานก็สุกงอมสำหรับการสำแดง จงระวัง พลังสร้างสรรค์ร่วม ความสามารถของคุณ ใส่ใจทุกสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ และเลือกอย่างชาญฉลาด เลือกความรัก เลือกความสามัคคี เลือกสันติภาพ อย่ายอมจำนนต่อความกลัว และการปฏิเสธที่ได้รับเลี้ยงมาเป็นเวลานาน เพราะมันเป็นอำนาจสิทธิโดยกำเนิดของคุณ ที่จะอยู่เหนือสิ่งอื่นใดที่ไม่อยู่ในการสั่นสะเทือนของความรัก แรงสั่นสะเทือนของความรัก คือบ้านฝ่ายวิญญาณของคุณ เป็นเวทีที่แท้จริงของคุณ ซึ่งคุณสามารถสัมผัสและแสดงทุกสิ่งได้ นี่คือพลังของคุณ เป็นพลังที่ทุกคนกำลังเรียนรู้ ที่จะทำความคุ้นเคยอีกครั้ง เรามีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นคุณเล่นกับความสามารถเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พลังอำนาจใหม่ แต่เป็นพลังที่พวกคุณหลายคนลืมเลือนไป ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อคุณ และเพื่อประโยชน์สูงสุด อีกครั้งที่รักของเรา คุณได้รับการสนับสนุน และคุณได้รับคำแนะนำ มีความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความรักเป็นผืนผ้าใบของคุณสำหรับการสร้างสรรค์ ขออวยพรให้ทุกคน เราอาร์คทูเรียน